สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนช้างขุนแผน Channel ครับ
คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันนะครับวันหยุดยาวสงกรานต์นะครับผม มาขุนช้างขุนแผน
ครับ
อยู่เฮือนอยู่ซ่านนะครับ ไปไสบ่ได้ครับติดโควิดช่วงนี้
แต่ว่าตอนก่อนอื่นเลยก็ฝากสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม
อ่า
ปีใหม่ไทยเนาะ
พี่น้องเนาะทุกคนครับ
สำหรับ
มื้อนี้ตำกล้วยเนาะตำกล้วย
เป็นมื้อดีแม่นครับ ถือว่าเป็นมื้อดีได้มื้อนี้
มื้อดียังไง
วันผู้สูงอายุ
อ๋อเป็นเป็นวันผู้สูงอายุนำ
เฮาก็ใกล้ๆเข้าไปแหน่จักหน่อยหนึง
เว้าไปไร <laughs> โอ้ยบ่รับ
นะครับผมกาลดมือวันผู้สูงอายุนะครับ ลูกหลานนะครับรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าเนาะครับน้องเหมยเนาะ สิบสาม เมษายน สองห้าหกสี่นะครับ ก็ถือโอกาสดีนะครับสำหรับบ่าวขุนช้างขุนแผนครับ หลังจาก เฮ็ดคลิปนี้แล้วก็จะไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่านะครับผู้สูงอายุอ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮานี่แหละนะครับพ่อแม่
ครับ
ก็ อวยพรเพิ่นนะครับให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
อืม
ซุ่มเย็นนะครับ เป็นลมพลมไส้ลูกหลานนะครับผม บ่บ่หลายครับเที่ยงแล้วนะครับผมหิวข้าว
มีหยังแน่เลยนี่
อ่ามีตำกล้วยครับ
ตำกล้วยหลักๆเลย
อ้าวไข่นะครับไข่ปิ้งนะครับผมแล้วก็มี ต้มเนื้อ
อันนี้
อ่าเปื่อยๆนะครับผมต้มเนื้อแมนครับมา
เนื้อ เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
จุนะครับกับข้าวปุ้นเฮา
โอเคโอเค
นะครับ บ่หลายครับกินเลยครับผม
ลุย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 
ก่อนอื่นนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ เข้ามารับชมนะครับ อ่า แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe นะครับผมสั่นกระดิ่งให้พร้อมนะครับเด้อ คำแรกว่าหลายครับ ใส่หอยครับตำกล้วยใส่หอย อือหือ
จัดจัด
ตำกล้วยซื้อมาครับไม่ได้เฮ็ดเองครับ ซื้อมัน มาสองถุงถุงละห้าสิบบาท เอ่อ ซื้อน้ำเจพอนครับเจพอน เจพอนส้มตำแซ่บ
อืม
เพิ่นตำกล้วยตำ อ่าบักฮุ่ง
ผู้ใดอยู่ไกลเนาะฝาก
นี่ก็ อุดหนุน
อุดหนุนอุดหนุนเพิ่นแหน่
นะครับอุดหนุนนะครับ ร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่หมู่สอง นะครับ หมู่สองอ่าสิว่าเส้นใดล่ะฮะ
อืม
เส้นสลากกลางบ้านหมู่สามตรงไปทั้งหมู่สองนะครับผม
อืม
นั่นล่ะนะครับร้านเพิ่นตั้งอยู่
แซ่บๆรสชาติแบบ โอเคเลยอะ
มื้อนี้วัดแม่น้องเขาก็มี ผ้าป่านะครับ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดผ้าป่ามานะครับ มื้อแลงสมโภช
อืม
อืมสมโภชไอ้ หมู่บ้านว่าซั่นน่ะนะครับ
ก็ระมัดระวังตัวเองครับ
ครับ
ไปร่วมงานไปร่วมหยังก็
ก็ต้องใส่หน้ากากนะครับเด้อ
ให้แมสดีๆ
ผู้ใดอยากสมโภชอยากมานั่งฟังธรรมจำศีลมื้อแลงก็เชิญได้ครับที่วัดวัดแม่นอกเฮาเนาะ นะครับได้ยินอาจจะได้ยินเสียงนะครับตอนนี้ เสียงลายพิณนะครับ
อืม หัวหอยเนาะ
หัวหอยครับหัวหอย คำใหญ่ๆไปเลยครับ เข้ากันขนาดนี้พี่น้องกับแดดยามเที่ยง
อืม
อืม มื้อนี้เปลี่ยนมุมจังหน่อยหนึ่งครับยับเข้ามาอีกครับกำแพงหลังบ้านครับเฮ็ดแล้วใหม่ๆนะครับ กำแพงหลังบ้าน บ้านนั่งอยู่มุมพุ่นนะครับผม อื้อหือ
หาหม่องไปเลย
แม่นครับ
อืม เหนื่อยไปเปื่อย
ช่วงนี้ก็ งานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตก็งดไปหมดแล้วนะครับผม กิจกรรมหมอลำหยังงานบวชงานแต่งหยังก็ ห้ามแล้วนะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ ม่วนก็ม่วนอยู่ใน ครัวเรือนเจ้าของ นำพี่นำน้องเจ้าของนะครับผม เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นงดให้ พบปะสังสรรค์กันแล้ว มื้อแลงงานอยู่วัดนี่ก็ เว้นระยะห่าง นะเพิ่นจัดสถานที่ให้เว้นระยะห่างนะครับป้องกันโรคโควิดนะครับผม อื้อหือ เอา เกลี่ยเข้าไปนี่ครับทั้งเนื้อทั้งหมกหอย ตำกล้วย สองปีแล้วครับพี่น้องไม่เล่นน้ำเนาะ สองปีแล้ว
บ่เล่น
ย้อนโรค ย้อนโรคห่าโรคโควิดนี่แหละ
หึ
โรคห่าโรคโควิดนี่แหละ
ตกลงโลกโควิดหรือโลกห่า
มันก็เป็นหนึ่งห้าคนเนาะ
อืม
ห้าคนโรคห้าคนนี่นี่ เขามาตายที่แต่ยังประเทศไทยไปประเทศอื่นมันฮ้อนสิตายบ่ย้านบ่ เมื่ออากาศเพิ่งเมืองไทยบ่ฮ้อนสิตาย
เข้ากันอยู่บ่ขนมจีน
อู้สุดยอดเลย น้ำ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 ตำเพิ่นนี่แซ่บนัวครับนัวนัวใส่กับข้าวปุ้นไปอู้ คำใหญ่เลยพี่น้อง ฟังเสียงครับ
อืม
ผมยังสงสัยเจ้าของติดโควิดบ่อยู่นี่
เป็นจั่งใด
ฟังเสียงติล่ะ ว่ามันปิดดังเว้าอยู่นี่
บ่แม่นดอก อืม
เป็นหยังเสียงก็เป็นแบบนี้ติ ว่าไปตึงแห
อืม
ลงหนองตากแดด ปวดหัวก็มากินยา นอนตากแอร์บัดนี้
เคยเป็น
ตื่นเช้ามานี่เรียบร้อยเลยครับ อืมบ่น่าเลยกระหม่อมบางหลาย ออกแดดแน่บ่ได้ครับ มื้อนี้มื้อนี้เลยเก็บตัวอยู่บ้านครับ งดเลาะมื้อนี้
อืม ส่วงเลยกินยามเที่ยง
อ้าว ท้ายครับ
สุดยอด
ว่าแห่งก้อยมะแดง
อืม
อาหารชั้นสูง มื้อนี้ลงทงลงทาหากินตำกล้วยครับ ฮ้อนครับพี่น้องอากาศบ้านกำลังฮ้อนว่าเดือนสี่เนาะ เดือนเมษา วันปีใหม่พอดี ปกติกันแม่นนี่ซุปีนี่
ใช่เด้อ
บ่าวขุนแผนบ่ได้อยู่บ้านเด้มื้อนี้
เข้าใจ
สิบสามวันผู้สูงอายุต้องจัดกิจกรรมวันผู้วันผู้สูงอายุที่อบต
อ๋องานงาน
แม่นครับงานน่ะ แล้วโควิดมาปีนี้บ่ได้จัดนะครับ
ตกลงมันดีบ่ดี
ก็ถือว่าดีก็ดีถือว่าบ่ดีก็บ่ดีครับ แล้วก็ได้พักผ่อนเนาะได้พักผ่อน ก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยาก จัดกิจกรรมอยู่แล้วผู้เฒ่าเพิ่นมีโอกาสโดนๆเทื่อมาร่วมกันร่วมเล่นกิจกรรมนำกัน
อืม แม่น
ไปให้ผู้อ่าลูกหลาน รดน้ำขอพร ปีนี้ก็ให้ลูกหลานเจ้าของครับรดน้ำดำหัวเอาเนาะ ไปเฮือนมัน
อืมให้มันผ่านช่วงนี้ไปเนาะ
ให้มันผ่านช่วงเสียก่อนจั่งว่ากันใหม่ อื้อหือ ใส่เสื้อแมนยู
แม่น
น่ะ ว่าสิบ่ถามมาเลย
เป็นหยัง
เป็นไดก็แมนยูช่วง
ว่า ที่เด็ดเพิ่นตั่ว
ที่เด็ดบ่เป็นจั่งใดคือว่าที่เด็ด
แม่น ถือเขานำก่อน
บ่ได้เบิ่งบอลเลยช่วงนี้ยาก
ถือเขานำก่อนแล้วพลิกกลับมา
แข่งกับไผ
สเปอร์สเปอร์
อืม
โอ้ยฟอร์มเพิ่นดีช่วงนี้ฟอร์มเพิ่นดีอืม
ฟอร์มดีบ่ อันอันสีแดงอีกทีมหนึ่งเป็นไงก็สีแดงอีกทีมหนึ่งเท่านั้น
เว้ย อย่าไปเว้าถึงเพิ่นเดะ
บ่ถึงห้อง
เอฟ ซี เพิ่นหลาย
อืม ก็ถามข่าวถามข่าวกันไปซั่นนะครับพี่น้อง
อืม
มักได้ชอบได้นะครับผมอยู่ในขอบเขตเนาะ อ่า ฟุตบอลทีมเฮามักเขาก็เชียร์นะครับ นี่นั่น ขับรถไปซื้อ
ซื้อหยัง
ซื้อนี่ตำกล้วยนี่ล่ะ
อ๋อ
อัน หัวหน้าหัวหน้าว่าซั่น มามาเอานี่ให้แหน่ว่าซั่นเอาหยังล่ะแม่ว่าซั่น
เป็นหยัง
กระป๋อมยักษ์
อยู่ไส
อยู่ในบ้าน โตส่ำพี่แหละ
โอ้
เขาเอิ้นหยังเกาะ ลายๆแล่น
อืม
อยู่ร้านนี่เพิ่นตำนี่ล่ะ
ตัวเงินตัวทอง
บ่แม่นตัวเงินตัวทอง
ตัวแล่นบ่
ตัวแล่นครับตัวส่ำนี่
มันต่างเลยเดะมันต่างที่ลายมัน
ตัวน้อยเออ แล่นจังก็หมาไล่ยองเพิ่นแล่นขึ้นรถเขาเจ้า
อืม
เออมาสร้างมีแถวบ้านเฮาว่าซั่น มีแล่น
อืม
ผมก็บ่กล้าจับคือกันเด้อหั่น เอากู้ชีพเด้อกับกู้ภัยเด้อมามาซอยมา <laughs> ผมบ่กล้าจับเพิ่นย้านมันกัดมัน มื้อนี้บรรยากาศดีครับ กินไปนำ ฟังกัน พิณลายพิณไปนำ นะครับม่วนนะครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่วัดเฮาก็หลายนะครับมีโรงทานนำเนาะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเที่ยงก็ออกไปวัดก็ได้เด้อครับเด้อวัดแม่นอกเฮา ไปกินข้าวเที่ยงมีข้าวปุ้นมีน้ำนะครับ มีหยังกระเพาะปลาบ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ด
อืม
เบิดอยู่เนาะสองคน
สุดยอด
ผมไงครับ ตอนเพิ่นตำแซ่บ รสชาติดีเนาะ
แม่น
นี่ไง เพิ่นถามว่าเผ็ดบ่ครับ คือเห็นมื้อวานนี้
ฮะ
เลยนั่งไห้ซ้อกัน ก้อยอันไข่มดแดง
อืมธรรมดา
ก็เลยว่า เอาซ้ำนึงนี่แหละครับว่าซั่น บ่เผ็ดดอกว่าซั่น ทรมานกระเพาะเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะครับ
แต่นี่ก็โอเคอยู่
คำใหญ่ๆใจโตๆ
อืม ถึงใจ ไหนลองข้าวปุ้นเบิ่งดู
อืม
แม่นอยู่
มันเป็นแต่ฝนตกเลยพี่น้องมื้อ ลมมา
อืม
ดีป่ะ
ใครเนี่ย
ดีเด้ เปิดไปสองจับล่ะ
เข้ากันอยู่ อ่าเบิดเบิดเบิดเฮา
กินให้เบิ่ง
หืม
กินให้มันเบิดครับ น้องไผ เบิ่งสถานการณ์แล้วบ่าวขุนช้างคือได้หยุดยาวอยู่ดอกผมว่าเด่น
เป็นจั่งใด
เป็นแต่บ่ได้กลับลงไปเฮ็ดงานในช่วงนี้
โอ้ยบอกไปเลย
จักแล้ว โควิดมาเนาะ
แต่ว่ากลับไปก็สิถูกกักตัวอยู่ดอก อืม
ขาเปียกเบิดพี่น้องอ๋อ
สุดยอด
อือ อันนี้
อืม
ซาบซ่าถึงใจครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่เขามารับชมบ่ทันเนาะก็ สามารถเข้าเบิ่ง คลิปย้อนหลังนะครับ ของบ่าวขุนช้างขุนแผน ได้นะครับ ทางช่องทาง Facebook อ่ะขุนช้างขุนแผน Channel คือเก่าครับ แล้วก็ทาง YouTube อ่ะขุนช้างขุนแผน Channel นะครับ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ จนฮอดคลิปนี้เนาะน่าจะยี่สิบกว่าคลิปยี่สิบกว่าคลิปได้แล้วครับผม
โอเค
ก็มีทั้งคลิปสั้นคลิปยาวคลิปกินแนวแซ่บแนว
แซ่บแน่บ่แซ่บแน่
เออแซ่บแน่บ่แซ่บแน่นะครับ
แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า
อันคลิปเก่าๆนะคลิปอะไรอย่างก็กินพากินมาหน่อยนะ
อืม อืม
เอ้ย
แล้วก็บ่ทันได้กินอีกเลย
ตก บ่ได้กินเลยครับตกใจครับ มันตกใจนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ รับฟัง อ่าทั้งเพจของบ่าวขุนช้างขุนแผนนะครับ ผม ผิดพลาดประการใดนะครับบ่าวขุนช้างขุนแผนก็ขอโทษขออภัยนะครับ ผม แล้วก็ถ้า จะ มีคำแนะนำนะครับ ในการ
ครับคอมเมนต์มาได้
เฮ็ดคลิปคอมเมนต์มาได้นะครับผมคอมเมนต์มาได้แม่นครับทาง
จะได้ไปปรับปรุง
ด้านล่างนะครับ เมนเข้ามาเลยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้
ครับลาลาไปแค่นี้ครับ
เดี๋ยว สิลาแค่นี้สิไปอาบน้ำครับ
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ